สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ ฟังแล้วเก็ท Hear and Get It พื้นที่ที่เราจะพาคุณฟังแนวคิดดีๆ แบบเข้าใจง่าย ใช้ได้จริง เพราะทุกความเข้าใจดีๆ อาจเปลี่ยนทั้งวัน หรือทั้งชีวิตของคุณได้ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังแล้วเก็ทกันเลย
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเอ่อคุยกันถึงแก่นคำคิดจากหนังสือ Same as Ever ของ Morgan Housel นะครับ
ค่ะ
คือหนังสือเล่มนี้พยายามจะบอกว่าพฤติกรรมคนเราเนี่ย
อืม
มันมีบางอย่างที่ไม่เคยเปลี่ยนเลย ไม่ว่าโลกข้างนอกมันจะหมุนไปเร็วแค่ไหนก็ตาม
ค่ะ น่าสนใจมาก
มีเรื่องหนึ่งที่เขาเล่าเปิดมาเลยปี สองพันเก้า ตอนนั้นเศรษฐกิจแย่มากใช่ไหมครับ มีคนไปถามวอร์เรน บัฟเฟตว่า เอ๊ะ เศรษฐกิจมันจะเป็นยังไงต่อ
อืม
บัฟเฟตไม่ตอบตรงๆนะครับ แต่ถามกลับว่าเอ่อรู้ไหมว่าขนมที่ขายดีที่สุดปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง คืออะไร
อ๋อ
คนตอบก็ Snickers
ค่ะ
แล้วบัฟเฟตก็ถามต่อ แล้ววันนี้ล่ะ ขนมที่ขายดีที่สุดคืออะไร ก็ยังเป็น Snickers เหมือนเดิมเป๊ะ
โห จริงด้วยค่ะ
มันเหมือนจะบอกอะไรบางอย่างกับเรานะครับว่ามีบางสิ่งมันคงเดิมจริง
ใช่เลยค่ะ อันเนี้ยคือแบบหัวใจของเรื่องนี้เลย คือเทคโนโลยีการแพทย์ หรือการเมืองเนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนไปหมดเลยนะคะ
ๆ ครับ
แต่ว่าเอ่อธรรมชาติของมนุษย์เรา อย่างเช่น ความโลภความกลัว หรือแบบความอิจฉา การมองโลกในแง่ดีเกินไปอะไรพวกเนี้ยค่ะ
ครับ
มันยังคงเหมือนเดิมเป๊ะเลย การที่เราเข้าใจพฤติกรรมที่ไม่เปลี่ยนพวกเนี้ยก็อาจจะเป็นบทเรียนที่สำคัญที่สุดเลยก็ได้นะคะ จากประวัติศาสตร์
เพื่อมารับมือกับปัจจุบันแล้วก็เอ่ออนาคตด้วย
ใช่ค่ะ เพื่อรับมือปัจจุบันและอนาคตค่ะ
น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาลองเออเจาะประเด็นแรกที่ Housel เขาเน้นมาก ๆ เลย คือเรื่องที่ว่าความเสี่ยงที่อันตรายที่สุด คือความเสี่ยงที่เรามองไม่เห็น
อือหือ
เขาเล่าประสบการณ์ส่วนตัวเลยนะ คือเกือบตายเพราะหิมะถล่ม
โอ้โห
เพราะแค่ตัดสินใจแบบไม่ได้มีเหตุผลอะไรชัดเจนว่า เออ ไม่ไปเล่นสกีรอบสองกับเพื่อนดีกว่า
อ๋อเหรอคะ
ใช่ครับ ซึ่งการตัดสินใจแบบนั้นแหละ กลับกลายเป็นว่าช่วยชีวิตเขาไว้ มันเหมือนกับว่าเอ่อโชคหรือเรื่องที่เราคาดไม่ถึงเนี่ย มันมีบทบาทเยอะกว่าที่เราคิดมาก
เป็นตัวอย่างที่แบบชัดเจนมากเลยค่ะ มันสะท้อนเลยว่าไอ้ความเสี่ยงจริง ๆ เนี่ย มันอาจจะไม่ได้มาจากสิ่งที่เราแบบวิเคราะห์ วางแผนป้องกันไว้อย่างดีนะคะ
ๆ ครับ
แต่มันมักจะซ่อนอยู่ในจุดเล็ก ๆ ที่เราคาดไม่ถึงเลย เหมือนมีอีกเคสหนึ่งนักบินอวกาศวิกเตอร์พราเทอร์
อ๋อครับ
รอดจากภารกิจเสี่ยงตายในอวกาศมาได้ แต่สุดท้ายกลับมาเสียชีวิตตอนลงจอดในทะเล เพราะแค่เรื่องเล็กน้อยมากๆ คือ เปิดหน้ากากหมวกเร็วไปนิดเดียว
โห ไม่น่าเชื่อ
ค่ะ น้ำก็เลยเข้าชุดแล้วก็จมน้ำเสียชีวิตไปเลย มันย้ำคำพูดของคุณคาร์ลริชาร์ดที่บอกว่าความเสี่ยงคือสิ่งที่เหลืออยู่ หลังจากที่คุณคิดว่าคุณได้คิดถึงทุกอย่างแล้ว
ครับครับ
ซึ่งเหตุการณ์ใหญ่ ๆ อย่าง เก้าหนึ่งหนึ่ง หรือโควิด สิบเก้า เนี่ย ก็เป็นตัวอย่างของความเสี่ยงแบบนี้เลย คือมาแบบที่เราคาดไม่ถึงจริง
แสดงว่าการวางแผนอย่างเดียวอาจจะไม่พอ แต่ต้องมีความเอ่อ ความพร้อมรับมือกับสิ่งที่ไม่คาดคิด หรืออาจจะต้องมีความถ่อมตัวต่อสิ่งที่เราไม่รู้มากขึ้นหรือเปล่าครับ
ก็น่าจะอย่างนั้นนะคะ คือต้องยอมรับว่าเราควบคุมทุกอย่างไม่ได้จริง ๆ
ทีนี้พอพูดถึงสิ่งที่เรามองไม่เห็นเนี่ย อีกอย่างที่มันทรงพลังมากๆ แล้วก็เป็นธรรมชาติที่ไม่เปลี่ยนเลย ก็คือพลังของเรื่องเล่า
โอ้โห อันนี้จริงมาก ๆ ค่ะ เรื่องเล่าเนี่ยมีพลังขับเคลื่อนคนเราได้มากกว่าข้อมูลสถิติตัวเลขอะไรพวกนั้นเยอะเลย
ครับ
สังเกตไหมคะว่าเรื่องราวที่ดีที่สุดเนี่ยมักจะเป็นฝ่ายชนะ ไม่ใช่ว่าต้องเป็นแนวคิดที่ดีที่สุดเสมอไป
ทำไมล่ะครับ ทำไมถึงเป็นแบบนั้น
ก็เพราะว่าเรื่องเล่ามันเชื่อมโยงกับอารมณ์เราโดยตรงค่ะ มันจับความหวัง ความกลัว ความผูกพัน ซึ่งมันเป็นส่วนลึกๆของความเป็นมนุษย์เรานี่แหละที่มันไม่เคยเปลี่ยนเลย
อ๋อ เข้าใจละ เหมือนอย่างสุนทรพจน์ I have a dream ของ Martin Luther King Junior ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ
ที่ว่ากันว่าส่วนที่คนจำได้แม่นที่สุด ทรงพลังที่สุดเนี่ย จริง ๆ แล้วเอ่อไม่ได้อยู่ในสคริปต์ที่เตรียมมา
เอ้าเหรอคะ
ครับ แต่เป็นการด้นสดตอนนั้นเลย เพราะมีคนตะโกนบอกมหาเลียแจ็กสันบอกว่าเล่าเรื่องความฝันให้พวกเขาฟังสิมาร์ติน
โห สุดยอดเลยค่ะ เอาโนอาฮารารีคนเขียนซาเปียนซะค่ะ
ครับ รู้จักครับ
เขาก็ไม่ได้ค้นพบข้อมูลใหม่ทั้งหมดนะคะ แต่คือเขาสามารถเรียบเรียงข้อมูลประวัติศาสตร์ที่มีอยู่แล้วเนี่ย ด้วยการเล่าเรื่องที่มันแบบโห น่าติดตาม ทรงพลัง จนหนังสือดังไปทั่วโลกเลย
ครับครับ
นี่ก็แสดงให้เห็นเลยว่า วิธีการสื่อสาร การนำเสนอ การสร้างเรื่องเล่าเนี่ย มันสำคัญมากๆเลยนะ ในการโน้มน้าวใจคน
แล้วพอเราถูกโน้มน้าวได้ง่ายด้วยเรื่องเล่าด้วยความเชื่อมั่นต่างๆ เนี่ย มันอาจจะพาเราไปสู่อีกประเด็นที่เฮาโซพูดถึงเหมือนกัน คือแนวคิดของไฮแมนมินสกี้ที่ว่า ความสงบหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความบ้าคลั่ง
Calm plants the seeds of crazy.
ใช่ครับ ฟังดูขัดขัดๆกันนะ แต่พอลองคิดดูก็น่าสนใจ
มันเป็นวงจรที่น่าสนใจจริง ๆ ค่ะ คือพอสถานการณ์มันดูดี ดูมั่นคง สงบสงบเนี่ย คนเราหรือแม้แต่ระบบเศรษฐกิจเอง ก็มักจะเริ่มรู้สึกสบายใจ
ครับ
พอมองข้ามพองเสี่ยงกล้าเสี่ยงมากขึ้น อาจจะไปกู้ยืมมากขึ้น ลงทุนในอะไรที่เสี่ยงกว่าเดิม
อืม
ไอความมั่นคงตอนแรกนี่แหละค่ะ ที่มันค่อยๆบ่มเพาะพฤติกรรมเสี่ยงๆขึ้นมา ซึ่งสุดท้ายมันก็นำไปสู่ความไร้เสถียรภาพหรือวิกฤตในอนาคตได้
เหมือนเป็นวัฏจักรที่เกิดซ้ำๆ
ใช่ค่ะ เกิดซ้ำๆในประวัติศาสตร์เลย
เหมือนกับว่าความสำเร็จความมั่นคงมันทำให้เราเอ่อประมาทได้ง่าย ๆ เลย แล้วแบบนี้เราควรจะทำยังไงดีล่ะครับ
คือเฮลโซไม่ได้บอกให้เรามองโลกในแง่ร้ายตลอดเวลานะคะแต่เขาเสนอให้สร้างสมดุลมากกว่า
ครับ
คือต้องมีความมองโลกในแง่ดี มีความเชื่อมั่นในระยะยาว อันนี้จำเป็นสำหรับการสร้างสรรค์การเติบโต
ครับ
แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องมีความมองโลกในแง่ร้ายเผื่อไว้บ้างสำหรับระยะสั้นเพื่อความอยู่รอด
อ๋อ คือต้อง balance กัน
ใช่ค่ะ เหมือนอย่างบิลเกตส์ที่เขามองการไกลเรื่องเทคโนโลยีมากๆ แต่ในขณะเดียวกันเขาก็กันเงินสดสำรองไว้เยอะมากเผื่อบริษัทเจอช่วงแย่
ครับครับ เข้าใจเลย
ๆ มันคือการผสมผสานระหว่างความเชื่อมั่น กับการเตรียมพร้อมรับมือความไม่แน่นอนค่ะ
สรุปแล้วนะครับ การคุยกันวันนี้ก็ทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยว่า เออ ถึงแม้โลกจะเปลี่ยนไปแค่ไหนเนี่ย แต่แก่นแท้ของพฤติกรรมมนุษย์หลาย ๆ อย่าง มันยังคงเดิมจริงๆ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความกลัว ความโลภ การตอบสนองต่อความเสี่ยงที่เรามองไม่เห็น หรือพลังของเรื่องเล่าที่มันโน้มน้าวใจเราได้มากๆ
อืม ใช่ค่ะ
หรือแม้แต่วงจรที่ความมั่นคงมาก ๆ อาจจะนำไปสู่ความประมาท ความไร้เสถียรภาพได้ในที่สุด การเข้าใจสิ่งเหล่านี้ก็ช่วยให้เราเข้าใจโลก เข้าใจตัวเองได้ดีขึ้นเยอะเลย
ค่ะ และขอทิ้งท้ายด้วยอีกแนวคิดหนึ่งที่น่าสนใจมาก ๆ จากหนังสือนะคะ คือบทที่ว่า Wounds Heal Scars Last
อืม ฟังดูมีความหมายลึกซึ้ง
ค่ะ มันชวนให้เรากลับไปคิดต่อนะคะว่าไอ้ประสบการณ์ส่วนตัวของเราแต่ละคนที่มันอาจจะแตกต่างกันสุดขั้วเลยเนี่ย มันหล่อหลอมความเชื่อทัศนคติ หรือการมองโลกของเรามากน้อยแค่ไหน
ครับ
แล้วมุมมองที่เรามีต่อเรื่องต่างๆ เช่น ความเสี่ยง หรือโอกาสเนี่ย มันจะเปลี่ยนไปไหม ถ้าเราเกิดมีประสบการณ์ชีวิตที่ต่างออกไปจากเดิม
โห เป็นคำถามที่น่าคิดมากครับ
ค่ะ คำถามนี้อาจจะเป็นกุญแจสำคัญเลยนะคะ ที่ช่วยอธิบายว่าทำไมคนเราถึงมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันได้มากมายในแทบจะทุกเรื่องเลย
ครับ
และทำไมการที่เราจะเข้าใจคนอื่นได้อย่างแท้จริงเนี่ย อาจจะต้องเริ่มจากพยายามทำความเข้าใจประสบการณ์ที่มันเหมือนแผลเป็นที่มองไม่เห็นของเขาก่อนเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณที่ฟัง ฟังแล้ว get hear and get it ถ้าคุณรู้สึกว่า get อะไรบางอย่างจากตอนนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งและกด subscribe ช่องเราไว้ เพราะเราจะกลับมาพร้อมแนวคิดที่ฟังแล้วเข้าใจง่าย ใช้ได้จริง เพื่อให้ทุกวันที่คุณใช้ชีวิต ชัดเจนขึ้น เบาขึ้น และมีพลังมากขึ้น เจอกันใหม่ตอนหน้า ฟังแล้ว get hear and get it เพราะความรู้สึกดีๆ เริ่มต้นจากความเข้าใจ